โอ๊ย อุ๊ย เออขอโทษนะคะ ขอบคุณที่ช่วยไว้นะคะ
เอาโบ
สวัสดีเมย์
แกมาถึงแล้วเหรอ อืม เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พอดีฉันสะดุดรองเท้าอ่ะ แล้ว พี่คนนี้เขาช่วยไว้อ่ะ
อ๋อ
หรือว่า อันนี้แฟนแกพี่ฉางเหรอ
ใช่ พี่ฉาง นี่โบนะ เพื่อนเมย์ที่เล่าให้ฟังไงสมัยเรียน
สวัสดีค่ะ
โบแกยังสวยเหมือนเดิมเลยอ่ะ สมแล้วที่เป็นดาวมหาลัย ดูแลตัวเองดีมาก
ว่าแกก็พูดเกินไป แกก็สวยขึ้นเยอะเลยนะ ไปทำจมูกมาใหม่เหรอ สวยนะเนี่ย
แก จมูกจริง
ฉันล้อเล่นน่ะ
เอ่อสาวๆครับ เราว่า ไปคุยข้างในกันไหม
ดีค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ
ว่าแต่โบแกรู้ชื่อพี่ฉางได้ไงอะ
ฉันรู้ดีเลยแหละแก ก็แกอะลง story ทุกวันเลยอะ แล้วฉันก็รู้ด้วยนะ ว่าพี่ช้างอะชอบสีเขียว ไม่กินเผ็ด แล้วก็ ชอบผู้หญิงมีกลิ่นพีชอะแก
น่ะ แกอะ มองพี่ฉางไปถึงไหนเนี่ย
นี่แก ก็แฟนแกหล่อขนาดเนี้ย ให้เวลาฉันอึ้งหน่อยสิแก
ฮะ เนี่ยนะหล่อแล้วเหรอ พี่ฉางอะธรรมดาสุดในบรรดาแฟนที่ฉันเคยคบแล้วนะ
แก พูดแรงไปหรือเปล่าอ่ะ พี่เขาก็ออกจะน่ารักนะ เล่นซะแรงเชียว
ฉันพูดจริง ก็ คนอื่นอะ หล่อมากเลยนะ แต่ว่า เจ้าชู้อะ ทำฉันเสียใจมาเยอะละ แบบพี่ฉางเนี่ยแหละดี ไม่ค่อยมีผึ้งมาตอม ปลอดภัยไง
เมย์ ไว้หน้าพี่บ้างดิ
โบไม่ใช่คนอื่นไกลพี่ไม่เป็นไร
จ้ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เอาว่าแต่เมย์ แกคบกับพี่ฉางมากี่ปีแล้วอะ
ก็ ปีกว่าเองแก ว่าแต่แกจะมาเที่ยวที่นี่กี่วันเหรอ
แหม สวีทกันจังเลยนะ จะแต่งกันเมื่อไหร่คะ ฉันมาอาทิตย์หนึ่งอะแก
อาทิตย์หนึ่งเหรอ ถ้างั้นแกอยากไปเที่ยวไหนก็บอกนะ เผื่อฉันว่างจะได้พาไปเที่ยวไง แต่ว่า เรื่องแต่งน่ะยังไม่รีบหรอก เราแกมีแฟนไง แต่งพร้อมกันโอเคปะ
ฉันยังหาไม่ได้เลยอะแก
ผู้หญิงสวยๆแบบคุณโบ ยังโสด ผมว่าเป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง
อืม เออ เออแก เจ้านายเรียกหาแล้วอ่ะฉันต้องไปแล้วอ่ะ พี่ช้าง
โอเค เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวพี่จ่ายเองนะ
เมย์ แฟนแกน่ารักเนาะแกนี่โชคดีจังเลยนะ
ไม่หรอกแกเดี๋ยวแกก็เจอคนที่น่ารักแบบนี้เหมือนกันแหละ ปะเดี๋ยวฉันไปส่งแก
แต่ ฉันยังกลับไม่ได้อ่ะแกพอดีเพื่อนฉันอ่ะมันเอาแฟนมาที่ห้องอ่ะ ขอฉันไปรอที่บ้านแกได้ไหมอ่ะ ว่าแต่ พี่ฉางสะดวกไหมอะคะ
แต่ว่าฉันมีประชุมถึงดึกเลยอะแก พี่ช้างอยู่บ้านคนเดียวด้วย ไม่น่าจะสะดวกหรอกมั้งใช่ไหมพี่ช้าง
เอ่อพี่ว่าไม่เป็นไรหรอกมั้งเมย์ ถ้าเราปล่อยให้โบรอตรงนี้ พี่ว่าน่าจะรอหลายชั่วโมงนะ พี่สะดวก ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ขอบคุณค่ะพี่ช้างอ๋อเมย์ถ้างั้นฉันขอแลกไลน์พี่ช้างไว้หน่อยได้ไหมอ่ะ แกคงไม่หึงเนาะแกก็บอกเองนี่ ว่า พี่ช้างอ่ะไว้ใจได้ แล้วพี่ช้างอ่ะก็บอกว่าฉันเป็นน้องสาวอ่ะแก
อืมก็ได้ ไม่หึงหรอก
ขอไลน์หน่อยนะคะพี่ช้าง ขอบคุณค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยว ฉันไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวฉันจะรีบกลับมาหานะแกก็ ไม่ต้องรบกวนพี่ช้างเยอะนะ
โอเคแกโอเคบ๊ายบาย
พี่ช้างฝากดูแลโบด้วยนะ เดี๋ยวกลับมา
โอเคแกบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอ่อน้องโบครับเดี๋ยวตามสบายก่อนนะฮะ เดี๋ยวพี่ลงไปเอาน้ำก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
เอ่อน้องโบครับเดี๋ยวพี่ขอตัวลงไปข้างล่างทำงานก่อนนะ
พี่ช้างคะ พี่ช้างเปิดแอร์เบอร์อะไรอะคะ โบร้อนมากเลยอะค่ะพี่ช้าง แล้วพี่ช้างร้อนไหมคะ ให้โบช่วยนะ
พี่ช้าง อยู่ห้องเปล่า พี่ช้างลุก
เอาเมย์ ทำไมกลับมาบ้านไม่โทรบอกพี่ก่อนอ่ะ
ไม่กลับมาบ้านต้องโทรบอกพี่ด้วยเหรอ ไอโบ ทำไมแกทำกับฉันแบบนี้ เจอพี่ช้างแป๊บเดียวอ่ะไม่แอบกินกันแล้วเหรอ พี่ช้างเสียแรงที่เมย์ไว้ใจพี่ช้างนะ เมย์นึกว่าพี่จะแตกต่างกับทุกคนที่เมย์รัก แต่สรุปพี่มันก็เลวไม่ต่างกัน ยายโบ ถ้าแกชอบกินของเหลือจากเพื่อนขนาดนี้ แกก็เอาไปเลยนะ ของห่วยๆแบบเนี้ยฉันไม่เอาหรอก เก็บข้าวของออกจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ไป ไปสิ
เออรู้แล้วนะ